สวัสดีครับ หลายคนนึกอยากจะกินผักนะครับ มีแกงชนิดหนึ่งเป็นแกงของหมู่เฮาชาวเหนือนะครับ นั่นก็คือแกงแค วันนี้มาดูวิธีการทำแกงแคนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ผัดพริกแกงนะครับ ให้พริกแกงมีกลิ่นหอมนะครับ น่ารับประทาน หลังจากพริกแกงได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใช้เนื้อหมูสับนะครับ มาผัดมารวนเข้ากับพริกแกงให้เนื้อหมูสุกก่อนนะครับ หลังจากที่เนื้อหมูสุกดีแล้ว เราก็เติมน้ำซุปลงไปนะครับ พอให้คลุกคลิกนะครับ เราปรุงรสด้วย เพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสนะครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปให้นัวยิ่งขึ้น แล้วก็ถึงคิวของผักที่เราเตรียมไว้นะครับ เราจะแยกผักเป็นสองแบบคือผักที่สุกเร็วกับผักที่สุกช้านะครับ เริ่มต้นด้วยผักที่สุกช้าใส่ลงไปก่อน อย่างเช่น หน่อไม้ มะเขือเปราะ หรือฟักแม้วนะครับ จะต้องใส่ลงไปก่อน หรี่ไฟอ่อนๆนะครับ ตั้งไว้สักพัก ให้ผัก กลุ่มแรก สุกซะก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักที่เป็นใบนะครับ ได้แก่ ชะอมนะครับ ใบชะพู แล้วก็พริกสดนะครับ พริกจินดา สวยๆ แต่งให้มีสีสันรสชาติกลมกล่อมครับ พอใส่ผักชนิดใบแล้ว ยกลงใส่ ชามพร้อมเสิร์ฟความอร่อยนะครับ มาชิมกันเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามชม สนใจอาหารอร่อยๆแบบนี้ และก็กาแฟรสเลิศ อย่าลืมมานะครับ ครัวคุณนาย ปั๊มบางจาก ถนนสุรนารายณ์ จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณครับ